พี่กับปีเตอร์เราจะแต่งงานกันอะ
ฮะ แต่งงาน พี่ปีเตอร์คะ พี่ลูกหมูเขาประสบอุบัติเหตุค่ะ ทำให้พี่ลูกหมูไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้วค่ะ
รักเลิกอะไรอย่ามาโลกสวยที่ฉันแต่งงานกับเธอเนี่ยเพราะเธอรวยไงล่ะ ว่านี่พี่ลูกหมูนะแฟนพี่เอง
สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู
สวัสดีจ้ะ
พี่ปีเตอร์เคยเล่าให้ฟังว่าสวย ตัวจริงสวยกว่าที่คิดอีกนะคะเนี่ย
ขอบใจจ้ะ ส่วนนี่วันน้องสาวพี่เอง อายุก็น่าจะไล่ๆกันแหละ
หวัดดีจ้ะ
พี่ปีเตอร์
ลูกหมู แล้วเรื่องที่เราคุยกันไว้อะ จะสรุปวันนี้ได้เลยไหม
เรื่องอะไรเหรอคะพี่ลูกหมู
เออ พี่กับปีเตอร์เราจะแต่งงานกันอะ
ฮะ แต่งงาน ทำไมหนูเพิ่งรู้อ่ะ
พี่ก็กะจะบอกวันตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าพี่ตัดสินใจอยู่
น้องวัน เรากำลังจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
ค่ะ
เรื่องงานเธอเตรียมได้เลยนะปีเตอร์ ส่วนค่าใช้จ่ายฉันจัดการเอง
ไม่มีปัญหาเลยค่ะพี่ลูกหมู เดี๋ยวงานเนี้ยน้องวาเป็นแม่งานจัดเตรียมทุกอย่างให้เองค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะน้องวา น่ารักจริงๆเลย
เออพี่ลูกหมูคะ น้องวาอยากจะของงบซื้อชุดน้องสาวเจ้าบ่าวอะค่ะ น้องวาอยากให้มันอลังการให้เหมาะสมกับฐานะพี่ลูกหมูนะคะ ได้ไหมคะพี่ลูกหมู
น้องวา ไม่เอาน่ะเกรงใจพี่ลูกหมูเขา
เออ ไม่เป็นไรหรอกปีเตอร์ น้องอยากได้ก็ให้น้อง แค่นี้ไม่มีปัญหา
ทั้งสวยทั้งใจดีแบบนี้สินะคะพี่ปีเตอร์ถึงได้รักมาก
พี่หมูแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกวัน งานแต่งพี่ทั้งที
ยินดีด้วยนะครับ
นี่เยวาซองมันต้องเป็นของพี่สิ
โถพี่ปีเตอร์เดี๋ยวพี่ก็ได้แต่งงานกับพี่ลูกหมูแล้ว ยังไงของทุกอย่างก็ต้องตกเป็นของพี่ซองแค่เนี้ยน้องขอไม่ได้หรือไง
อ่าจริงๆเลยแกเนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว ลูกหมูยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาหนีไม่มาแต่งกับพี่แล้วเหรอ
ปากเสียถ้าเป็นอย่างนั้นจริงฉันก็ขาดทุนแย่ดิ ฉันอุตส่าห์เสียตังค์เลี้ยงข้าวไปตั้งหลายมื้อ
โอ้ยหยอกหยอกน้องล้อเล่นนะ
เอ้าวัน
สวัสดีค่ะพี่ปีเตอร์ สวัสดีจาวา
สวัสดีจ้า
อ้าวแล้วพี่ลูกหมูล่ะไม่มาด้วยกันเหรอ
อ๋อ มาสิ พี่หมูคะ มาได้เลยค่ะ เดินระวังระวังนะคะ
เออวัน
อยู่นี่ค่ะ โอเคนะคะ
เออวันปีเตอร์ล่ะ
วัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมลูกหมูอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
วัน ปีเตอร์เขายังไม่รู้เหรอวันยังไม่บอกปีเตอร์เหรอ
พี่ปีเตอร์คะ พี่ลูกหมูเขาประสบอุบัติเหตุค่ะ หมอบอกว่ากระจกตาของพี่ลูกหมูมีปัญหา ทำให้พี่ลูกหมูไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้วค่ะ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่รีบบอกอ่ะมาบอกอะไรอะตอนนี้
ใช่ พวกเธอเป็นบ้าเหรอ คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆหรือไง
เออ คือ ฉันอยากจะบอกนะแต่ฉันกลัวพวกเธอรับไม่ได้
รับไม่ได้ ก็ใช่สิ ใครจะไปรับได้ พี่ปีเตอร์ ตาบอดแบบนี้ ขืนแต่งงานไปก็เป็นภาระพี่เปล่าๆ เผลอๆ จะตกมาถึงหนูด้วย หนูไม่เอาหรอกนะ
พี่ก็ไม่เอาเหมือนกัน ใครมันจะอยากมีเมียตาบอดอ่ะ
เออปีเตอร์ ถึงฉันจะมองอะไรไม่เห็นแต่ฉันก็ยังเป็นลูกหมูคนเดิมนะ คนที่เธอรักไง เออ
รักเลิกอะไร อย่ามาโลกสวย
ปีเตอร์ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะแล้วความรักของเราล่ะมันไม่มีเหลือแล้วหรอ
โอ้ย เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วน่ารำคาญ
เว่นเวอร์
ปีเตอร์
นี่ ทำไมพวกคุณเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าแบบนี้ล่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะที่ฉันขอพี่สาวเธอแต่งงาน ไม่ใช่เพราะรักหรือหลงอะไรหรอก
ปีเตอร์เธอหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าที่ฉันแต่งงานกับเธอเนี่ย เพราะเธอรวยไงล่ะ อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างหนึ่งนะ ผู้หญิงอย่างเธออะ ถ้าไม่มีเงิน ไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาอยากอยู่ด้วยหรอก ฉันไม่แต่งกับเธอ เธอจะไปแต่งกับใครก็ไป
ไปสิ หรือต้องให้ฉันเอาน้ำมาสาดไล่ ยิ้มอะไรของแก
เป็นอย่างที่หนูบอกไหมล่ะคะพี่ลูกหมู คนพี่เป็นเห็บ ส่วนคนน้องเป็นปลิง
จริงอย่างที่แกว่า ใครเตือนฉันก็ไม่เชื่อ จนได้มาเห็นด้วยตาของตัวเอง
อะไรกัน นี่พวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ย
ตาพี่ลูกหมูไม่ได้บอดเหรอ
ก็เป็นแผนการของฉันไง ที่จะทำให้พี่สาวฉันได้เห็นธาตุแท้ของพวกเธอ พี่ลูกหมู พี่คิดดีแล้วเหรอที่จะแต่งงานกับพี่ปีเตอร์อะ พี่กับเขาก็เพิ่งรู้จักกันเอง หนูว่าลองดูดูกันไปก่อนไหม เขาดูไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้นะ
จริงๆพี่ก็อยากรอไปก่อน แต่ปีเตอร์เขาเร่งพี่ เขาบอกว่าอยากแต่งไวๆ จะได้ไม่ต้องเป็นขี้ปากชาวบ้าน
อืม ไม่น่าใช่นะคะ เอาอย่างนี้ พี่หมูอยากรู้ไหมว่าเขาเป็นคนยังไง
ก็อยากรู้สิ ทำไม แกมีวิธีหรือยังไง
มีสิคะ วิธีนี้ได้ผลแน่นอน
วิธีอะไร ไหนว่ามาสิ
โอ้คือลูกหมู คือเมื่อกี้ผมแค่หยอกคุณเล่นน่ะ
ใช่ค่ะพี่ลูกหมูแค่ล้อเล่นนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะเหรอ นี่คนหรือกิ้งก่าเนี่ย เปลี่ยนสีไวขนาดนี้ ฉันไม่น่าเชื่อผู้ชายที่เอาความรักมาเป็นข้ออ้าง ในการหาผลประโยชน์แบบคุณเลย
ลูกหมู
พี่ลูกหมู
ดีแล้วค่ะพี่ลูกหมู หลุดพ้นจากคนพวกนี้ ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วไอ้เงินจัดงานเนี่ยฉันถือว่าทำบุญให้กับพวกสัมภเวสีก็แล้วกัน
พี่ปีเตอร์มันด่าพวกเรา
รู้แล้วนะ
ไปกันเถอะค่ะพี่ลูกหมู อย่าอยู่ให้เสียเวลาชีวิตเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้าย
เฮ้ยพี่ปีเตอร์เขาไปแล้วอะ
จะวิ่งตามไปไหมล่ะ
ร้าย ขอให้คืนสู
ไม่ได้เรื่องผู้หญิงคนเดียวก็จับไม่ได้
่เธอ ให้ชีวิต
โอ๊ย
ต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตามติดทันที่เธอนั้นคิดแล้วขอให้ดิ่ง